เจ้ามองข้าเช่นนี้ หรือว่าในใจ วางแผนไม่ดีอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
时光匆匆奔去，时而笑，
ใช่ ตามติดเป็นเงาชั่วชีวีนับเป็นเรื่อง
时而叹息。
ไม่ดีหรือไม่
万丝无所顾忌，却难逃这场注定。多少云淡风轻，但求君心得知心。纵然海角天涯，也不能够分离，是我唯一的决心。莫问永远，只争朝夕。唯愿有你，此生何惧？蒹葭笑意的相思几句，早已明了心意。莫问永远，只争朝夕。隔绝山海，奔赴相你。不用言语，也无需说明。我。
คิดมากไปแล้ว ไม่ต้องกลัว ลืมตาขึ้นมา
สวยมาก
รู้หรือไม่ ว่าข้าพาท่านมาทำไม ข้าอยากให้รู้ว่า หากทั้งสองฝ่ายจะให้ความจริงใจ ก็เหมือนกับท่านและข้าอยู่ที่นี่ตอนนี้ แม้อันตราย แต่ขอเพียงแนบชิดใกล้กัน
一念作一曲动心，一梦心月，
จะยิ่งได้เห็น ทัศนียภาพที่งดงาม
夜夜流光相交接。
แต่ถ้าระหว่างเราสองมีใครปล่อยมือ
情深几许无戏言，历史未解，约定此生不可作别。入梦啊，一刻入心间，
สิ่งที่รออยู่
寸寸相思牵扯不可说的
ก็มีเพียงจากไปชั่วนิรันดร์ใต้เท้าเรา
妄念。可知啊，君心似我心，从此两心相惜，不再孑然世间。
漫漫流年，情此生皆为情所愿。偏揽书中情话，得来终却浅。缓缓岁月，执手相拥。
เซินเยี่ยน รีบร้อนพาเข้ามาแบบนี้ หรือว่าท่านกลัว
กลัวอะไร
กลัวคนอื่นรู้เรื่องของเรา ใช่หรือไม่
ข้ากับท่าน เป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไร เมื่อท่านไม่เต็มใจแต่งงานกับข้าที่ตีนเขา ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก มาคิดดูแล้ว ท่านคิดแต่กลับเมืองหลวง เกรงว่าแต่แรก ก็คงไม่เคยคิดจะอยู่กับข้าอยู่แล้ว ท่านจูบข้ากอดข้าล้วนเข้าใจผิด เช่นนั้นบนหน้าผาที่ท่านปกป้องข้า ก็เพราะหน้าที่หรอกเหรอ เช่นนั้น บนสะพานแขวนนั่นยามหมู่นกโบยบิน คำพูดเหล่านั้น ไม่จริงใจเลยเหรอ ใต้เท้าเสินไม่ตอบ ข้าก็จะไม่บังคับ บุรุษไม่สนเรื่องความรัก ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร หลายวันมานี้ คิดซะว่าข้าฝันไปแล้วกัน
ทำไม ร้อนใจเหรอ
เซินเยี่ยน ท่านแกล้งข้าเหรอ
แกล้งท่าน หากท่านยังกล้าพูดมั่วๆข้างนอกเชื่อหรือไม่ว่าข้าจะทำให้พวกเขาดู
ข้าไม่เชื่อ ท่านจะทำยังไง
ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อก็ช่าง
ท่าน
อย่าดื้อไป ท่านอาละวาดพอแล้วงั้นเหรอ
ข้าบอกว่าไม่ต้องกลับมา ท่านก็จะมา เพิ่งกลับมาได้ครึ่งวัน ก็ก่อเรื่องขนาดนี้ ฉะนั้นท่านพูดมาสิ ท่านจะมาขอข้าเมื่อไหร่
ข้ารู้ต้องทำอย่างไร ขอเพียงท่านทำตัวดีๆ
ต้องทำสักกี่วันน่ะ วันนี้ พรุ่งนี้ ท่านพูดแบบนี้ข้าไม่สบายใจ แบบนั้นข้าจะ
相约，此生执着一念，搁浅时光的茧。命运弹指一挥间，每滴泪里有眷恋。两情相悦，此生执着一念，锁在眼底眉间。
สบายใจขึ้นหรือยัง เอาละ
不管重逢。
สิ่งสวยงามภายในโลก ไม่อาจรั้งไว้ เช่นนั้นใต้เท้าเซิน ความรู้สึกของท่านจะหายไปเร็วด้วยหรือไม่
คิดอะไรเนี่ย
เซินเยี่ยน มาแล้วเหรอ มาพอดีเลย มาลืมทุกข์กันเถอะ เซินเยี่ยน ไหนบอกว่าจะไม่เจอหน้ากันอีกแล้ว ทำไมถึงอยู่ในความฝันข้าได้ ได้เจอกับท่านทุกวัน ทำไมถึงคิดถึงจนน้ำตาไหลได้นะ หึ <laughs>
ท่านเมาแล้ว
ข้าไม่เมา หลิงปี้บอกเขาว่า นางว่า ถ้าหากว่ารักใครจริง ก็จะ คิดถึงจนร้องไห้ แต่ว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าท่าน ข้าก็ล้วนหัวเราะ ถ้าเป็นแบบนี้ ข้าก็อาจไม่ได้จริงใจกับท่าน ฉะนั้นข้าก็เจอท่านไม่ได้
ดังนั้น เพราะว่าเรื่องนี้ก็เลย ไม่ยอมมาเจอหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ ก็ดี ท่านหญิงคิดต่อไป ข้าขอตัวก่อน
เอ๊ะ อย่านะ เสินเยี่ยน ท่าน อย่างน้อยในความฝันของข้า ท่านจะทิ้งข้าไว้คนเดียวไม่ได้นะ
ได้
เร็วๆเข้าสิ
โอ้โห
โอ๊ยหันไปหันไปหันไป
จบกันตรงนี้เลย มองไม่ได้ดูไม่ได้ อุ้ยอิจฉา
时光匆匆奔去，时而笑，
คำถามของข้าเจ้ายังไม่ตอบเลย
时而叹息，看似无所顾忌，
ใจของข้าให้เจ้าไปนานแล้ว
却难逃这场注定。
ต่อให้เจ้าพาข้าไปนรก ข้าก็จะเชื่อเจ้า
多少云淡风轻，
ตามไป แต่งงานกับเจ้า
但求君心得知心。纵然海角天涯，
เพียงแต่ว่า
เพียงแต่อะไร
也不能够分离，是我唯一的决心。
เพียงแต่ครั้งหน้าห้ามถามข้าแบบนี้อีก เจ้าต้องบอกรัก
莫问永远，只争朝夕。唯愿有你，此生何惧？眼角笑意的相思几句，早已明了心意。莫问永远，只争朝夕。隔绝山海，奔赴相你。不用言语，也无需说明，我懂。
รัก
เอามา เอามา เอาหมดจอก
มากับข้า
มายกยกยก อย่างนั้นแหละ <laughs> ดี
ข้าขอบอกก่อน ข้ามีเรื่องที่ต้องทำ ดูแลเจ้าตลอดไม่ได้เจ้าอยู่เงียบๆอย่าหาเรื่องเขาให้มาก
ข้าหาเรื่องตอนไหน ใครให้เขาเป็นสามีข้าเล่า แม้เขาจะสู้ใต้เท้าเสินไม่ได้ แต่ตอนว่างเขาเอาใจ เมื่ออยู่ต่อหน้าข้าก็ไม่มีความลับ
หากยังยั่วโมโหข้าอีก อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
ข้ายั่วโมโหตรงไหนล่ะ สันเยี่ยน เจ้าต้องปกป้องฮ่องเต้ ปกป้องความสงบราษฎร ใจเจ้าเก็บเรื่องเป็นพันหมื่นไว้ ยุ่งมากไม่ใช่เหรอดูแลข้าตลอดไม่ได้ไม่ใช่หรือไง ไปสิ ไปเลย
หลิวหลิง จะให้ข้าทำเช่นไร
สันเยี่ยน ข้าอยากอยู่กับเจ้าตลอดไป เจ้าเคยบอกจะขอข้า แต่ว่า เจ้าเป็นคนส่งข้าอภิเษกซะเอง เจ้าไม่บอกอะไรเลยข้าไม่สบายใจ รู้บ้างหรือไม่หากเจ้าไม่มาหาที่เจียงโจวพูดเรื่องนั้นกับข้า ข้าคงหลับตาไปแล้ว
กล้าเลย
หากข้ารู้ตัวคนซื้อเทียนข้าไม่ปล่อยเอาไว้แน่
ข้าซื้อมาเอง จะทำอย่างไร
สันเยี่ยนเจ้าขี้โกงตกลงกันแล้วว่าห้ามเป่า
ไหว้ฟ้าดินไปแล้ว ควรเรียกท่านพี่แล้วสิ
คำเรียกธรรมดาเช่นนี้ ฟังแล้วไม่สนิทกันสักนิด
แล้วอยากเรียกอะไร
เห็นเจ้าทำหน้าดูบื้อๆแล้วเรียกว่าเจ้าทึ่มดีหรือไม่
แล้วควรเรียกเจ้าว่าอย่างไร
ข้าหัวไวมากต้องเรียกอาหลิงสิ
อาหลิง หากท่าทีเจ้าวันนี้ควรเรียกเจ้าว่ายายเด็กบ้า จะเฝ้าต่อหรือไม่
เฝ้าสิ <laughs>
夜未央，相逢情丝路漫长。不曾想，人间滋味几回尝。心有情。
等来终得见。朝朝暮暮，只是一人岁岁年年，执手历尽烟火人世间。
漫漫流年，尽此生皆为情所愿。遍览书中情话，得来终却见。缓缓岁月，执手相拥，写作誓言。莫问归路，只求余生能与你并肩。一世一月，不负白首，为情所愿。皆如情之所愿，得来终得见。朝朝暮暮，只是一人岁岁年年。执手历尽烟火人世间。
ข้ากลับมาแล้ว
执手历尽烟火人世间。
อาหลิง ข้าอยู่ด้วยทั้งวันทั้งคืนไม่พอเหรอ?